สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะ100นะทับคิวนะ100ทับคิวชื่อในมาครับผมนะ100ทับคิวนะครับก็ตัดไปตอนที่ผม ตัดไม้กันเลย อย่าลืมบอกด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มีคู่ติดตาม นะครับ เพราะสิ่งตัดไม้นะ ที่ดี นะ ถ้าผมไม่ได้ตัดไม้ตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยผมอาจจะโดนตัวเหี้ยอะไรกัดตายก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดบั๊กแล้วทีนี้เอาติดบั๊กแล้ว ติดบั๊กแล้วติดบั๊กแล้วอ้าว คุณครับตอนนี้ติดบั๊กครับ ตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยติดบั๊ก เดี๋ยวผมขอใช้เวลาการ ติดบั๊กนี้ในการคราฟของอุปกรณ์ก่อนนะ ไม่ได้ไม่ให้เนี่ย ผมได้จ่ายเองไงล่ะ นะผมขอ เนี่ยนะที่ผมลงมาเสริมมา คือหมดกระเป๋าโอ้ my god ใช้อะไรโคตรหลายเลยไม่อยากลงแล้ว เปลืองพื้นที่ ไข่ monster ว่ะ เดี๋ยวผมขอไปดูไข่ monster สักแป๊บหนึ่ง กันมากเลยว่าผมมองไม่เห็นกันแน่ ติดบั๊กครับผมขอใช้เวลาในการแก้บั๊กนี้ก่อนนะ จากการ ไม่ลงกระเป๋าแม่ง ครับโคตรยากนะครับทุกคน
หยุดอีก 14 มื้อ
ขับยาก ขับยากนะครับขอตัดไปตอนที่ผมอยู่
บ่ได้อีหยังบัด
แล้วไห้คือเก่าบ่ไห้บ่ยั่งพร้อม
มันนั่นบ่คือบักนี่
บ่คือบักเปี้ยว
บักนี่มันเอาแต่ใจ
บักเปี้ยวนี่
ลืมบอกนะครับผม
ถ้าได้พอข้าวก็ไห้อ้าวสูเป็นหยังกันอีกก็เลยว่า ไปเมียเฮียนก่อนไป
คือตอนนี้นะผมก็
ค่อยมาเล่นนำกันไหมก็เลยว่า
ตอนนี้
ก็ย่างเมีย
ก็
เล่นน้ำบักโม่
เล่น อยู่นะ
เอาใจละบาดมันก็เครียดไป
เล่นอยู่นะ
บ่เข้าใจเจ้าของ
ผมก็ ไปลงหมัดกูจะได้นะ
ไปอยู่หน้าอยู่โคกน้ำแม่ยาย
แล้วผมก็ขี้เกียจหากระเป๋าด้วยคราฟยากผมเลยเสกออกมาแม่งเลย
มันไปอยู่ได้ มันคนเอาแต่ใจ
เอามาอันนึง
มื้อนั้นโทรศัพท์มันเสียเห็นไปบ่ล่ะ
สะพาย
เห็นที่ใส่ละยาย
เดิน
หยิบนิ้วออกไปน้ำ
แค่เดิน
นั่น
กดย่อคลิก
คนได้ดอกแทน
นี่นะครับ กดย่อ
บ่รู้ว่าผู้ใดเอาไปซื่อ
เพิ่นนั่น
ฮะ
คือว่ามันถืออยู่ว่าหันว่าซั่น
ขอเก็บกระเป๋า
เบิ่งหน้า
ห้าไป
ยายก็ได้ มันเล่นอยู่หั่นน่ะเล่นนิ้วเอาไปแล้วมันเห็นยามใดได้
นะครับ เอ้ยเชี่ยกวนเลนเดีย
แต่ว่ามันนิ้วออกไป มันวาง
โอ้โหที่นี่มันอันตราย
เนี่ย
ที่นี่มันอันตรายว่ะ
ต้มมีหยังต้มข้าง
ได้หยังกินไหมต้มอะไรน่ะ
สิปิ้งดูหมูบ่ทอดเอา
กง ตี
เปิดน้ำมัน
มันไม่ได้
โอ้ย
ตีตูดมัน
ตอด มันบู
ตีตูดแล้วก็วิ่งหนีก็จะรอเล
มึงได้มาใส่
ย
เพื่อนมันแกงกัน
ปืนอาวุธสงครามเนี่ย ได้มาใส่
บักตันให้
แกงหัวแกงแม่มานั่งใส่น้ำไม่สมคือ
บักตันมันไม่อยากเล่น
เอา
แท้บ่สั่น
ไม่ดีๆมันบอกว่า
ได้มาใส่หัว
โอ้ยข่อยไปออกไปหาบอกโม่ข่อยเลยลงตลาดเก็บพอดีก็
เอ้ยผมจะตายไปเนี่ย
เขาแดง
ไม่น่าไปกวนมันเลย
เอาตอนจังได๋ยามนี้จังสิมีหัวให้
ไม่ถึงขามือก่อนเขาคุณสอนมาขายคือมือหมวกเขียดตะหน้าไหม
เอา โอ้
หมวกเขียดตะหน้าแม่งละง่ำ
คือ ผมก็
โอ้ยแม่มันแซ่บ
ขอ
แต่อีตูหลาย
เก็บของหน่อยแล้วกันนะ
พออีจูมันบ่หลายดอกบ่หยอดหลายเอ๊ะ
ฟาร์มของเริ่มต้นที่ น้ำแข็ง
ไปตู
ถ้าเจอหมู่บ้านน้ำแข็งกูจะขโมยของเหรอ
ตอนกันก็มันก็มูคนละถ้วย
กูขโมยดิ
ไป
กูรออะไร
ไอ้น้องไปชมนั่ง
เออแกงแค่นั้นตรงแล้ว
ไม่อะ มันโกงเกินไปอะนะ ถ้าภูเขาหรือหมู่บ้านมา
โอ้อากาศเย็นๆไข้
นี่ ภูเขา
มีฝนอีกบ่ไหวเด้อนี่
เอ้ยเอ้
ตกอีกว่าจะเขีย
ย
ตกอีก
เพราะว่ามันต้องตกเหรอ วางนั้นมันก็ต้องตก
นี่บอกว่า มันเป็นจังซี่ต้องตก
เออ เออโอ้โอ้ ไม่นะของมันหายไปหมดเลย
เกี่ยวเขาหวังเดือนเลยอุ้ม
Oh my gosh
มัดเขา แล่นหนีไปเลยล่ะ
ต้องรีบวิ่งไปเอาของซะละ
มันก็สิตกอยู่ล่ะจักมื้อใด
มันตีผมตายเลย
น้ำควันเขาเขาก็มี
คนคิดเอา
เป็นปีน เต่า
Oh my god Oh my god
จังปีกายมันบ่ห้ามแล้ว
นั่นไงนั่นไงตรงนั้นตรงนั้นแหละ
แม่น
ต้องรีบไปเอาของก่อนไม่งั้นกูตาย
แม่นบ่บุกปีกายนี่บ่ห้ามจักเที่ยเลยเนาะ
กายบ่ห้าม
เฮ้ยเชี่ยว
ฝนตายปลาดินบ่มีเลยเด้อฝนเบิดเลย
บ่แล้ว
ไม่นะ
ให้หน้าไปแห้ง
นั่นไงนั่นไง ของกูของกู เก็บเก็บเก็บครับเก็บ
หน้าไปแห้งเอาตีนยางลงได้เนาะให้หน้าเนาะ
บอกไว้เลยว่าเก็บ
ปีนี้มันสิลงได้บ่เป็นหยัง
I am a grab
เปียกเปียกอยู่หั่น
โอ้โหเชี่ย กูตายแล้วเกิดใหม่เลย
หนาวมันเอาแล้วเอาอีก
โอ้ โหคือตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้แล้วนะว่าตอนคืนจะมีอะไรบ้างเนี่ย
มาเอาบ่แล้วพันมันมื้อนี้ก็ได้
กำลัง
ผมขอขุดบล็อกดินไว้ที่จะต่อขึ้นนะ เราจะกดนะ
มาเอา บ่มื้อมีคน
ซึ่งผมก็จะออกแหลกๆสักนิดนึงนะเพราะว่าไม่เคยเล่นหมอนนี้เท่าไหร่นะ
ก็ตัดให้คนขาย
เคยเล่นอยู่นั่นแหละแต่แค่พูดไปงั้น
ว่ามันมาตัด
อืม
เป็น ออกมาให้เขาต้องรู้ว่า
โอเคนะแล้วก็ ต่อวรรค1 2 3โอเคแล้วก็ต่อไปอย่างนี้เลยนะ
โอ้ยก็ตัดไปขายก็ต้องเป็นเงินเลยเนาะ แนวพอตัดแล้วไปขายมันก็บ่ผ่านเลย จักไรของเพิ่นอยู่หั่น
ก็ขอ ย่อเพื่อวางกระเป๋าแล้วกัน
เขาเจ้าว่าไปซื้อไร่ละ400 500อยู่ มันจัก เดี๋ยว มันว่าได้ซื้อเอาไปขาย
ขอจะ ที่หลบภัยสักแป๊บหนึ่งนะ
แนวสิเอาไปขาย
ตีกระเป๋าเฉย
เดี๋ยวความรู้สึกเลยขอไปขาย
ตีกระเป๋าได้ยังไงเนี่ยกระเป๋ามันไม่มีชีวิต
กินข้าวกับหยังอยู่แซ่บ กินอร่อย
โอ้ยเนาะก็ ไม่ใช่อะไรละขอตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะผมจะไม่โกงนะ โอเคนะผมก็จะไม่โกง
เนี่ยนั่นก็ต้องเขาไปนำว่าไปซื้อให้กินที่หาเอา
ไปสองคนสิ
ผมก็จัดไปตอนที่ผมเนี่ย
หากัน
ไปทำอะไรเสร็จแป๊บหนึ่งนะ ผมทำงานไงทุกคน
ขนาดงัวเพิ่นเกี่ยว